สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้ผมคุมสอบตั้งแต่ เช้าเลยนะครับ แปดโมงกว่านะครับ ก็พอดีไม่มีเวลาทำเลยการพูดแบบตรงๆนะนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ วันนี้มาทำได้ช่วงเย็นนะครับ เริ่มต้นด้วยสรุปข่าวการย้ายทีมกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสโมสรอื่นๆนะครับ เรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมในวันนี้นะครับ จะพูดถึงการขายคริสเตียโนโรนัลโดแล้วนะครับ คือที่มาที่ไปเนี่ยเราก็จะทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยสโมสรยูเวนตุสนะครับมีปัญหาเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะครับ มันเป็นเรื่องใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นสโมสรชั้นนำในโลกนะครับเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาวันนี้ยูเวนตุสจะขายโรนัลโดนะครับ เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดเมื่อคืนนะครับ ก็ตอนนี้เองเนี่ยกระแสพ็อกบากับเรอัลมาดริดนะครับ เอลลิงฮาลันด์ด้วยนะครับ ก็เริ่มกลับมาแรงอีกครั้งกับโปรเจกต์ใหญ่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เจาะรายละเอียดให้ทีละคนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือโชเซ่มูรินโญ่นะครับ ตอนนี้คุมสเปอร์เนี่ยดูดีมาก และก็เป็นหนึ่งในทีมที่จะเป็นทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยอ่ะ คือสเปอร์เล่นในตอนนี้ผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์มีความสุขนะ อะไรที่มีความสุขผมสนับสนุนทางนั้นนะครับ ก็นี่นะครับ มูรินโญ่กำลังพาสเปอร์ไปถูกทางนะครับ เรื่องราวของอิสโก้ซีดานบอกอิสโก้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะครับ เรื่องราวของลิเวอร์พูลเสมอกับแมนซิตี้เมื่อคืน มันคือเกมคุณภาพที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีมนะครับ แล้วก็เรื่องราวของอีกหลายๆสโมสรนะครับ วันนี้เจาะเจาะแบบละเอียดเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดก่อนนะครับ คือ เหตุผลสำคัญทำไมยูเวนตุสต้องขายโรนัลโดนะครับ ภาระค่าใช้จ่ายเป็นอุปสรรคสำคัญครับ ห้าแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ คือปัญหาใหญ่ของอ่า ยูเวนตุสในวันนี้ ค่าเหนื่อยของโรนัลโดหนึ่งคนนะครับ สามารถจ่ายให้กับนักเตะในทีมได้เยอะแยะมากมายครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาสำคัญก็คือรายได้ที่เข้าสโมสรยูเวนตุสในตอนนี้เนี่ย ไม่เพียงพอผมบอกไว้เลยนะ ไม่เพียงพอ มันทำให้นะครับสโมสรเนี่ยได้เปิดการเจรจากับโรนัลโดแบบไม่เป็นทางการนะครับ ก็คือสโมสรนะครับ กำลังพิจารณาขายคริสเตียโนโรนัลโด ด้วยเหตุผลสถานะทางการเงินในในในช่วงของโควิดนั่นเองนะครับคือจริงๆนะครับโรนัลโดรับค่าเหนื่อย ห้าแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามที่เราทราบกัน มันคือค่าเหนื่อยสูงสุดนะครับของนักเตะทุกคน สูงกว่าเดลิกสี่เท่าตัว เดลิกดาวรุ่งเนี่ย รับแค่แสน โรนัลโดรับห้าแสน จ่ายโอ้สี่เท่ากว่าๆเอาตรงๆเลยนะ โรนัลโดอายุสามสิบห้าปีแล้วนะครับสัญญาจะหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ปรากฏว่าสโมสรยูเวนตุสครับไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยในเวลานี้ได้นะครับนั่นก็หมายความว่างานเข้าโรนัลโดเต็มๆเลยนะครับทีนี้นะครับตามรายงานจากข้อมูลเนี่ย ยูเวนตุสคุ้มไหมล่ะตั้งแต่เซ็นโรนัลโดมานะครับผมบอกได้เลยนะคุ้มทุกบาททุกสตางค์โรนัลโดยิงให้กับยูเวนตุสไปทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบเอ็ดประตูจากการลงสนามเก้าสิบสี่นัดนะครับนี่คือสถิติระดับโลกชัดๆนะครับก็ไม่ได้ลงสนามให้กับยูเวนตุสแค่หกนัด นะครับถือว่าโอ้โหเขานี่ยอดเยี่ยมมากเลยเจ็บก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่า มันจะจบอย่างไร แต่ที่แน่ๆนะอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญที่ผมจะพูดไม่ได้เอ้ยอดพูดไม่ได้ก็คือเขาอยู่อิตาลีมาสองปีแล้วนะครับ เก้าสิบสี่นัดที่เล่นเนี่ยอยู่มาสองปีแล้ว เขาไม่ได้พูดภาษาอิตาลีเลยครับ เขาไม่ได้พูดภาษาอิตาลีเลยเขาสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมเป็นโดยใช้ภาษาสเปนครับ นั่นก็หมายความว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติกับคนอิตาลีในทีมนั่นเองนะครับใช้ภาษาสเปนในบ้านของเราได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็มีหลายๆคนนะออกมาปกป้องโรนัลโดว่านั่นคือมันก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้เขาเพิ่งมาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับก็โรนัลโดยังคงเป็นที่รักของทุกคนในยูเวนตุสแต่ถึงวันนี้อาจจะต้องขายแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับดีลของเดียโก้ดัลโลกันนะครับ สโมสร เอ ซี มิลานนะครับได้เจรจาไปแล้วนะครับว่าเขาจะซื้อดัลโลอย่างเป็นทางการนะครับ ดัลโลเองนะครับทำผลงานให้กับสโมสร เอ ซี มิลานอย่างยอดเยี่ยมนะครับผมใช้คำว่ายอดเยี่ยมเลยตอนนี้เองนะครับดัลโลเองเนี่ยเป็นแบ็คขวาที่เก่งกาจมาก แล้วก็สาสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็คซ้ายได้ด้วยนะครับ เล่นแบ็คซ้ายยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะและทำไมอยู่แมนยูถึงปล่อยตัวไปนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญที่ผมนำเสนอข่าวในวันนี้ก็คือมิลานนะครับเปิดการเจรจาจบไปหนึ่งรอบและจะและจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมนี้นะครับก็เป็นคำยืนยันจากการเจรจาครั้งล่าสุดนะครับก็เชื่อกันว่านะค่าตัวของดีโก้ดาโลในการย้ายไปอยู่กับ เอ ซี มิลานครั้งนี้ต้องมากกว่า สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับการเซ็นสัญญากับเอลลิงฮาลันในปีสองพันยี่สิบสองอ่ะสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองอ่ะช่วงรอยต่อเนี่ยที่มันเดือนมกราคมเนี่ย มันก็คือมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่า ข้อได้เปรียบเสียเปรียบก็คือการที่มาดริดจะแข่งขันกับทุกทีมนั่นเองนะครับ มาดริดนะครับอาจจะใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคืออาจจะมีการแบบว่ายังไงอะมองโลกผมมองโลกในแง่ดีนะเขาก็คงไม่ ไม่ตกลงกันล่วงหน้า คือให้โอกาสทีมอื่นเจรจาด้วยแต่ในวันนี้นะครับมาร์ตินโอเดนการ์ด ที่ไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในตอนนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็น อาวุธลับสำคัญ ผมใช้คำว่าอาวุธลับทำไมเนี่ยไม่ใช่อาวุธซะหน่อยคนสักคนอย่างโอเดนการ์ดเนี่ยคืออย่างนี้ครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้เปิดเผยนะครับว่าการที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยมีนักเตะอย่างซานโชแล้วก็เอลิงฮาลันอยู่เนี่ยและสองคนนี้นะก็พร้อมที่จะย้ายทีมในอนาคตนะครับ ฮาลันเองเนี่ยมีค่าฉีกสัญญานะครับก็ดูเหมือนว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยฮาลันเนี่ยอาจจะไปอยู่กับเรอัลมาดริดผมพูดปีพศไปเลยนะส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการแลกตัวกับเอลลิงฮาลันพร้อมกับเงินสด คือให้อยู่มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยอยู่กับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปเลยนะครับซึ่งดอร์ทมุนด์เนี่ยมีแต่ได้กับได้เอาตรงๆเลยเนาะได้ทั้งเงินเต็มได้ทั้งโอเดนการ์ดนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้เองนะครับฮาลันเองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการยิงประตูอย่างเป็นกอบเป็นกำจนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยเข้ามาทักทายเลยนะในเกมที่แพ้บาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อสองครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็บอกนะครับว่าโอ้โหเจ้าหนูคนนี้สุดยอดจริงๆนะครับนี่คือโปรเจกต์ของเรอัลมาดริดที่จะใช้มาร์ตินโอเดนการ์ดในเป็นส่วนหนึ่งในการดึงเอลลิงฮาลันมานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่กันบ้างนะครับผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์จะมีความสุขในสุดสัปดาห์นี้นะครับโชเซ่มูรินโญ่นะครับได้กล่าวในหลังจากจบเกมนะที่เก็บชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกได้นะครับว่า แฮร์รี่เคนนะครับคือคนสำคัญของเราที่โหม่งประตูชัยให้เราวันนี้ทีมของเรามีความสุขมาก มูรินโญ่ยังกล่าวต่อนะครับว่า ทีมของเราเนี่ยตอนนี้นะ มีศักยภาพพอที่จะสู้ได้กับทุกทีม ผมบอกได้เลยว่า เราสามารถคว้าแชมป์ได้ในหลายๆลีกคือมูรินโญ่เปรียบศักยภาพทีมสเปอร์ในตอนนี้สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ได้ ในลีกอื่นในในในถ้วยอื่นก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผมมีสัญญากับทุกคนไว้ว่าเราเนี่ยจะต้องคว้าแชมป์ใดคว้าแชมป์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ มูรินโญ่ยังบอกอีกนะครับว่าเคนเองเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีก็จริงอยู่เขาสามารถยิงได้ถึง สองร้อย ประตูนะครับซึ่งจริงๆอ่ะ เขาคือคีย์แมนคนสำคัญของทีมนะครับและก็คือจุดเปลี่ยนของทีมนั่นเองนะครับมูรินโญ่ก็ยืนยันนะครับว่าเขาคือชายผู้สมบูรณ์แบบตอนนี้ทีมสเปอร์เนี่ยกำลังลงตัวนั่นเองนะครับก็เป็นคำชื่นชมของโชเซ่มูรินโญ่ถึงลูกทีมของเขานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ อ่าเดี๋ยวนะผมค่อยๆไล่นะครับเรื่องราวอันนี้เป็นข่าวนอกเรื่องที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการย้ายทีมบ้าง เรื่องราวของซามูเอลเอโต้ครับ วันนี้ซามูเอลเอโต้นะครับได้ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับรถชนในแคเมรูน นะครับรถชนในแคเมรูนนะครับก็อดีตกองหน้าของบาร์เซโลนาและเชลซีนะครับนี่ตามภาพ รถชนนะครับในแคเมรูนแล้วก็เอโต้อาการเป็นยังไงบ้าง เอโต้อายุ สามสิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับและก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อรักษานะครับแพทย์ก็แนะนำนะครับให้ดูแล อ่าอย่างใกล้ชิดไปก่อนนะครับส่วนมาร์ตินแคมอัสนะครับนักข่าวชาวแคเมรูนได้ถ่ายภาพ เรื่องราวการชนนะครับว่ารถเนี่ยของเอโต้เองเนี่ยขับอยู่นะครับ เหมือนกับจะถูกชนจากด้านหลัง ด้านหน้ามันยุบเนาะแต่แต่เหมือนกับว่ายังไงอะ ถูกชนจากด้านหลังอะแล้วก็รถก็ไปชนด้านหน้าอีกทีนึงแล้วเขาก็ หลบหนีไปคนชนนะชนที่แคเมรูนเนี่ยผมเชื่อว่าแคเมรูนเนี่ยในจุดนี้ไม่น่าจะมีกล้องวงจรปิดนะครับก็ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นภาพใน Twitter กันนะครับเอโต้เองนะครับเล่นให้กับบาร์เซโลนาห้าปี ตั้งแต่ย้ายจากอินเตอร์มิลานในปี สองพันเก้า แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ตอนนั้นเองเนี่ยมา มา มาอยู่กับอินเตอร์มิลานในปี สองพันเก้า เนี่ยเอโต้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทีมของโจเซ่มูรินโญ่ด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้เล่นคือโอ้โหถ้าดูเอโต้เล่นเนี่ยโอ้โหผมว่าสุดยอดในยุคนั้นนะครับก็ขอให้ให้หายไวๆแล้วกันสำหรับซามูเอลเอโต้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับคราวนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมไล่ข่าวตามเวลา คราวนี้เจาะรายสโมสรนะครับ เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดในวันนี้นะครับผมพูดรายละเอียดของพอล พ็อกบาเลยนะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับตั้งเป้าว่าจะดึงพอล พ็อกบาในมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ผมยังคงตามข่าวของพ็อกบาอยู่นะครับเพราะว่าแฟนๆแมนยูหลายคนเนี่ยอยากจะให้ขายพ็อกบาแล้วก็เบื่อกับข่าวพ็อกบานะแต่ผมยังก็ยืนยันนะครับว่าข่าวมันมีทุกวันเราก็เสพข่าวแบบฟังหูไว้หูนะครับ มาดริดนะครับต้องการดึงพ็อกบานะครับในราคาที่สุดถูกด้วยแต่เขายังไม่เปิดเผยนะครับว่าเขาจะดึงในราคาที่เท่าไหร่เพียงแต่ว่าพ็อกบาเนี่ยสามารถเจรจากับเราได้ในราคาที่เหมาะสมอันนี้คือประโยคเด็ดสำคัญในแหล่งข่าวมาจากอาร์สนะครับแล้วก็ หลังจากนี้เองเนี่ย ความสนใจในพอพ็อกบาเนี่ย คือคือทำไมต้องเซ็นฤดูกาลหน้าเพราะว่าสัญญาพ็อกบาจะเหลือหนึ่งปีครับคือแมนยูถูกบังคับขายแน่เพราะว่าในปีนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยเลือกที่จะ ขยายสัญญาพ็อกบาให้มันเป็นสองปี เลยทำให้พ็อกบาเนี่ยไม่พอใจมากๆเลยนะครับเพราะเขาอยากย้ายอยู่แล้วนะครับทีนี้ อ่าเพอเนาะการขยายสัญญาครั้งนี้ของแมนยูเนี่ยทำให้มันสอดคล้องกับปีอ่าสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนาะที่จะดึงเอลดูอาโดคามาวินกามาร่วมทีมนั่นก็หมายความว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับอาจจะกลายเป็นทีมชาติฝรั่งเศสน้องๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้พ็อกบาคาวาคามาวินกาอะไรประมาณนี้นะครับก็ซีดานยืนยันนะครับว่าเขายังคงสนใจพ็อกบาเช่นเดิมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิสโก้นะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับเรื่องราวของอิสโก้ในวันนี้นะครับเป็นปากจากซีดานเองที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า คุณต้องทำงานต่อไป ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับซีดินซีดานนะครับได้สัมภาษณ์กับนักข่าวนักข่าวถามว่าคุณจะใช้งานอิสโก้ต่อไปไหม ซีดานนะครับได้ตอบกับสื่อไปนะครับว่าอิสโก้ต้องทำงานต่อไปเพื่อให้ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่นั่นเองนะครับอิสโก้เนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่พอใจนะครับกับเกมการแข่งขันที่ผ่านมาและเขาก็ได้เวลาในการลงเล่นที่น้อยลงนะครับแต่ซีดานก็บอกนะครับว่า อิสโก้นะครับมีหน้าที่เล่นต่อไปมันไม่ใช่ปัญหาของอิสโก้เลยหรือปัญหาของผม เขาต้องทำหน้าที่ของเขาเรื่อยๆผมยืนยันนะเรื่องนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ซ้ำซ้อนในการที่เขาได้ลงในเรื่องในในโอกาสในการลงสนามอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่ซ้ำซ้อนคือตัวของอิสโก้อาจจะเป็นช่วงที่ไม่มั่นใจหรือเล่นไม่ดีนั่นเองช่วงเวลาที่ดีของเขาจะกำลังจะกลับมานะครับเพราะเขาคือผู้เล่นที่ดีนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของซีดินซีดาน อิสโก้มีสัญญานะครับถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็อีกหนึ่งปีหรือสองปีประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอินเตอร์มิลานกันนะครับ เรื่องราวของการเสริมทัพของอินเตอร์มิลานเนี่ย มันมีอยู่ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะดึงมาเซโลนะครับซึ่งเป็นกองหลังของสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยมาร่วมทีม ก่อนหน้านี้อินเตอร์มิลานเนี่ยตกเป็นข่าวกับอิเมอร์สันพาราเอเมรี่มาคอสอลอนโซวันนี้นะครับผมนับวันนี้เลยว่า ตัวของ ใครนะมาเซโลวัยสามสิบสองปีเนี่ยเล่นให้กับมาดริดไปห้าร้อยกว่านัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย คว้าแชมป์ลาลิก้าห้าสมัยนะครับแชมเปี้ยนลีกสี่สมัยเนี่ย ในเวลานี้เนี่ย อาจจะมาเล่น ในถิ่นซานซีโร่ของอินเตอร์มิลานนะครับ ตามรายงานก็คือบอกไว้ว่าค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับก็ฟังหูไว้หูก่อนว่ามาเซโลจะมาอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้นะครับก็ตอนนี้กองเต้เองเนี่ยผมเชื่อว่าจับคู่กับจอร์จินโญ่ตอนนี้เชลซีเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะครับตามรายงานนะครับว่าอินเตอร์มิลานยังคงมุ่งมั่นนะครับที่จะดึงตัวเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยมาร่วมทีมนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศอีกเหมือนกันนะครับว่า ตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ของกองเต้นะครับไม่มีใครการันตีอ่ายังไงอ่ะการอนาคตให้คือคือคือตอนนี้เองเนี่ย เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ แต่อนาคต ไม่แน่เพราะว่ากองเต้เนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วครับ โปรเจกต์ของแฟรงค์แลมพาร์ดคือใช้ผู้เล่นระดับโลกอายุน้อยนะครับฉะนั้น กองเต้นะครับมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม อาจจะถูกขายให้กับสโมสรต่างลีกได้ในอนาคตนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้คงยังไม่ขายหรอกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมซุสโอซิลนะครับ โอซิลในวันนี้นะครับได้รับความสนใจจากสโมสร Los Angeles Galaxy นะครับซึ่งเป็นทีมใน Major League Soccer นะครับตามรายงานนะครับว่าโอซิลนะครับวัย สามสิบสอง ปีนะครับสัญญาจะหมดในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดทีมชาติแล้วแหละนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ถูกตัดชื่อออกจาก ยี่สิบห้า คนของพรีเมียร์ลีกด้วยนั่นก็หมายความว่าขายชัวร์นะครับตามรายงานจาก โฟร์ เจ เอล เอ็กซ์ สื่อในในประเทศอะไรเนี่ย สื่อที่ชื่อว่า Purchase นะครับก็บอกนะครับว่า แอล เอ Galaxy นะครับได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับก็ในอีกสัปดาห์ข้างหน้าช่วงปีใหม่จะได้ทราบผลคำตอบจากโอซิลนะครับโอซิลยิงไปทั้งหมด สี่สิบสี่ ประตูกับอีก เจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม สองร้อยห้าสิบสี่ นัดให้กับอาร์เซนอลทุกรายการนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ เรื่องราวของหลุยส์ซาฮาในวันนี้เนี่ย มีการพูดถึงนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเสริมสี่ตำแหน่งนะครับ คือจะเสริมกี่ตำแหน่งก็ช่างอ่ะแต่ถ้าระบบทีมนะครับยังไม่โอเค อยู่มันอยู่ที่กึ่นของโค้ชด้วยนะครับคือหลุยส์ซาฮานะครับอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยืนยันว่า โอเลกุนนาร์โซชานะครับยังคงมีงานหนักนะครับแต่ว่าถ้าเขามองแล้วนะแมนยูจะต้องเสริมทัพอย่างน้อยสี่ตำแหน่งถึงจะมีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับก็สั้นๆประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันดูต้องดูกันต่อไปเนาะ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับเรื่องราวของลิเวอร์พูลก็คืออ่าสนใจนักเตะนะครับตำแหน่งกองหลังที่ชื่อว่า อาอิซามานดี้ อาอิซามานดี้คือใครนะครับเป็นนักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังทีมชาติแอลจีเรียสวมเสื้อหมายเลขสองเล่นกองหลังเหมือนกันนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีก็จริงอยู่นะครับแต่เขาเล่นให้กับสโมสรลิเบติสนะเราจะเห็นว่าลิเบติสเนี่ยโอเคเลยนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นแต่มันต้องเล่นทั้งทีมนะทีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจนักเตะคนนี้นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าตลาดเดือนมกราคมนะครับจะยื่นข้อเสนอให้สโมสรลิเบติสพิจารณานะครับก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าจะดึงมิลันชากิเนียไปแล้วแต่ยังไม่มีการยื่นอย่างเป็นทางการนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพตัวลุกนะครับผมเชื่อว่านะใครก็ชอบถ้าจะเจอนักเตะอย่างพวกอเมริกาใต้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวนะครับว่า อาจจะดึงตัวนะครับ โรดิโก้นะครับมาร่วมทีมโรดิโก้นี่คือกองหน้าของสโมสรเรอัลมาดริดคนนี้เพชรเม็ดงามเลยของเรอัลมาดริดด้วยนะครับก็โรดิโก้เองนะครับเจอร์เก้นคล็อปมองว่า เนี่ยคนนี้ สามารถเป็นตัวแทนของโมเมดซาลาห์ได้เลยในอนาคตนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่า ตัวเขาเองเนี่ย ตัวเขาเองอ่ะเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย คือมองแล้วนะว่าโรดิโก้เนี่ยแทนที่ซาลาห์ได้ซาลาห์นะครับเพิ่งยิงเพิ่งยิงล่าสุดเนี่ยยิงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่ประตูจากการลงสนามหนึ่งร้อยหกสิบห้านัดให้กับลิเวอร์พูลนะครับสถิติสุดยอดมากนะครับโรดิโก้ยังมีสัญญาสี่ปีกับเรอัลมาดริดนั่นก็หมายความว่าการย้ายทีมของโรดิโก้นะครับมันเป็นเงินก้อนใหญ่แน่นอนเพราะสัญญายังเหลือเยอะนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไมก้าริชาร์ดกันนะครับอดีตตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เปิดเผยนะครับว่าเขาเซอร์ไพรส์มากเลยว่า แมนซิตี้ไม่เซ็นสัญญากับกองหน้ามาแทนที่กุลนะครับไมก้าริชาร์ดนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าตั้งแต่การบาดเจ็บของกุลเนี่ย hamstring เนี่ยแล้วก็ได้กาเบรียลเฮซุสกลับมานะครับ อ่าไมก้าริชาร์ดมองว่านะครับผมรู้สึกประหลาดใจนะว่าทำไมสโมสรเนี่ยไม่หาคนมาเป็นตัวสำรองของกุลนะครับ คือแมนซิตี้เองนะครับมีกองหน้าระดับท็อปของโลกอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ย ด้วยสัญญาของกุลนะครับจะหมดในเดือนมิถุนายนปีหน้านี้นะครับนั่นก็หมายความว่าจริงๆอ่ะกุลเจ็บบ้างสัญญาก็จะหมดเนี่ยไมค์ ริชาร์ดมองว่าทำไมไม่ดึงระดับโลกมานะครับแต่ผมก็เชื่อว่านะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป๊ป เป๊ปยังไม่ต่อสัญญาหรือขยายสัญญาฉบับใหม่เนี่ยเขาอาจจะมีมุมมองว่าเมื่อเราจะไปเนี่ยก็ควรที่จะแบบว่าให้โค้ชคนใหม่เนี่ยเขามาดูทีมไว้หรือเปล่า แต่ถ้าเราจะซื้อดีลใหญ่เราต้องอยู่คุมทีมนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็สนใจมูซาเดเมเล่นะครับตอนนี้เนี่ยแมนยูเซ็นสัญญากับเอดิสันคาวานี่ไปแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยทางสะดวกนะครับในการเซ็นสัญญากับอามูซาเดมเบเล่กองหน้าของโอลิมปิกลียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับค่าตัวในการย้ายทีมนะครับของมูซาเดมเบเล่ก็คือสามสิบล้านปอนด์ตลาดเดือนมกราคมรอลุ้นกันนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับตลาดนักเตะล่าสุดในเย็นวันนี้นะครับก็มีดีลอัปเดตอยู่ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเราทราบกันอยู่แล้วเนาะ ห้าแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่ยูเวนตุสต้องปล่อยตัวแล้วครับเขาไม่ไหวแล้วเหมือนกันสำหรับการจ่ายรายเดือนในยุคของโควิดนี้นั่นก็หมายความว่าสถานการณ์ทางการเงินนะครับการไม่มีแฟนบอลเนี่ยกำลังเกาะกินสโมสรไปเรื่อยๆจนสโมสรนะครับเงินไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับแล้วที่สำคัญก็ ในดีลของอื่นๆนะครับตลาดนักเตะเดือนมกราคมเนี่ยผมเชื่อว่าสนุกนะ เรอัลมาดริดเนี่ยยังคงตามดีลของพ็อกบาอยู่ซึ่งแฟนแมนยูต้องการให้ขายอยู่แล้วนะครับแฟนลิเวอร์พูลอยากจะรู้ว่ากองหลังคนใหม่ของเขาอ่ะจะได้ใครนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับแมนซิตี้เป็นทีมที่มีคุณภาพสเปอร์ก็เป็นทีมอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์นะครับเชลซีก็มาเลสเตอร์ก็มาแอสตันวิลล่าก็มาฉะนั้น การขับเคี่ยวนะครับการเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้สำคัญต่อการลุ้นแชมป์แน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง เจ หนึ่ง Football News นะครับเพจด้วยนะเพจ Facebook นะครับ เจ หนึ่ง Football News ติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ